รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ต่อ นั่นคือของ บอกว่า ของ สาว ก็ประมาณสองว่าพร้าว ก็ประมาณสิบกว่า เราเพิ่มราคา พระราชทานเจ้าฟ้า แต่น้ำไม่ต้องแตกเนี่ยคุณแล้วนะไปโดนของ เลยก็มาทัดชิมที่เอามาเนี่ยมา ของวัด ท่านจะได้เป็นความรู้ว่าท่านสนอง สาธุ มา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  เชิญเชิญเลยเชิญ อ่า พูดต่อ ครับ ในกล่องอยู่ตรงนั้นนะกล่องใครเป็น โอ้
ท่านแว่นลง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้ กล่องอยู่ด้านนี้
เพราะตอนนี้ ถึงจะพายจากไหนครับพี่ เอารถมาดิ